ไม่เอาเลยครับ
เฮ้ยก็เป็นไงบ้าง
น้ำไม่เติมน้ำเหรอพี่ น้ำก่อนด้วยสิอยู่บ้านไม่ได้กินเลย
กอล์ฟไม่มีอะไรทำน้องก็ไปนั่งก่อนน้องลูกพี่จะกินขนม
อย่าทำให้พี่นางเขาอารมณ์เสียเอง
การที่เราหายไป2 เดือน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้
แล้วเขาก็ไล่ผมลงมาเขาบอกว่าไปไหนก็ไปเถอะรำคาญเขาบอก
จริงเหรอ พูดขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เอาเลยครับ
เฮ้ยก็เป็นไงบ้าง
ครับสบายดีแล้วครับพี่
เฮ้ยมือขยับได้ปกติแล้วไหม
ขยับได้ปกติแล้วครับ
เอ้ยสุดยอด
เฮ้ย
หายดีแล้วหลังจากหายไป2 เดือนอะใช่ป่ะ
ดูสะอาดสะอ้านมาก
อันนั้นมันทำอะไรไม่ได้นะ
ภาพตามค่ะที่ฉันเจอ
ทำอะไรไม่ได้
2 เดือนที่แล้วอ่ะ
อันนี้แบบไปฟื้นฟูมา
อันนี้พร้อมแล้วออกกองเลยวันนี้
ใจรอบคาบเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปทักทายข้างบนก่อน
โอเค
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
ได้เลยครับได้เลยครับ
มาเหรอ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ สบายดีครับหยุดนานเกินพี่หยุดไปนานไง
อ๋อไม่มึงหยุดกูทำงาน
กูทำงานปกติ
พี่ต้องถามผมไง
อ๋อ
ได้มีแต่พวกกูทำงานก๊อฟ
ใช่ไม่แต่มึงเลยไม่ได้ทำ
สบายอยู่คนเดียว
ใช่ไหมล่ะ
รถล้มไงรถชน
ไหนอะแผลไหนไหนไหนโชว์แผลดิ เหรอ
makeup
แล้วทำไงอะเป็นไงล้มไง
ฮะ
ล้มไงตอนนั้นแผลหักเลยเหรอแขน
ใช่ตอนแรกไม่รู้ไง
มา
รู้ที่หลังว่าหัก
แล้วลองปะตอนหักลองปะ
ไม่ร้อง
อ้าวเราไม่เจ็บอะดิ
ไม่ร้องไม่เจ็บอะดิ
ไม่อันนี้จริงจังไงเราไม่เล่นมุกไง
เอ้ยเจ็บปอด้วยว่ะ
อ่ะเจ็บจริงพี่ตอง เนี่ยมือผมยังขยับไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เนี่ย ยังขยับไม่ค่อยได้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขออัพงานก่อนงานมันจะลงละ
แต่ตอนผมรถล้มอ่ะผ่าแบบไอ้เนี่ย ตื่นเต้นมากเลยพี่ตา
พี่ตองเขา firm ปกแล้วนะพี่
เนี่ยพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
โอเคครับว่าไงนะก๊อฟว่าไงนะ
ไม่หมายถึงว่าผมจะเล่าให้ฟังตอนที่ผมผ่า
อ๋อแป๊บนึงโทษทีมันไอเนี่ยคลิปมันจะลงแล้ว
พี่ทำอะไรเลย
ได้ครับแล้วผมส่งไปในกลุ่มแล้วนะ
โอเคพี่ทำอะไร
เป็นไงบ้างครับพี่ไอ ไม่เจอกันนาน
สบายดี
เป็นไงพี่ไอแผลผม อ๋อเริ่มดีขึ้นแล้ว โอเค ดีนะ ทายเป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีนะ
สบายดี
กลับมาแล้วเว้ย
เออดีใจด้วยเพื่อนยินดีด้วยเฮ้ย
เริ่มหายแล้ว
โบ๊ท เติมน้ำป่ะ รอแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ตัดตรงนี้เสร็จเติมน้ำมาดีกว่า
พี่ตาแล้วผมนั่งไหนพี่
เออว่ะ
ไม่ผมนั่งนี่แล้ว
ไม่อันนี้มาใหม่โบ๊ท
สวัสดีครับ
น้องรักพี่
เพราะว่า หยุดไปนานอ่ะก็เลยก็ไปเอา เก้าอี้หลังมานั่ง
ข้าง
ข้างๆโบ๊ทก่อนก็ได้ไม่ก็ตรงนั้นอ่ะไอ้เก้าอี้ กลางก็ได้
เดี๋ยวให้ก๊อฟนั่งโซฟาไปเลยไหมล่ะไอ้เก้าอี้นวดไปเลยไหมล่ะ
ที่ไหนก็ได้เกะกะพวกกู
เออนั่งตรงไหนก็ได้
สวยนั่นแหละพี่ตองพูดถูก
ผมนั่งตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
นั่งบน
ได้แล้วแต่
นะ
เออนั่งไหนนั่งไปเถอะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมีออกกองไง ทำงานต่อ
ก๊อฟต้องไปด้วยเหรอ
เอาจริงเหรอกอบต้องไปด้วยเหรอเห็นเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่น่าจะมีคนใหม่แล้วนี่
ไม่ได้ให้ผมไปแทนหรือเปล่า
ใช่เขาบอกผมอยู่ตอนเช้าอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าแบบมาทำงานวันไหนแบบ
เอาก็ล่าสุดบอกว่าไอเดี๋ยวเอาโบ๊ทไปแทน
ใช่
ไม่ได้ว่าไปคุย
ไม่เอาไปเพิ่มหรือเปล่า
ไม่เขาเอาโบ๊ทมาแทนมึงเลยเพราะว่ามึงหยุดไปนานไงเข้าใจปะ
ไม่หรือเขาไม่ได้บอกมึงเปล่าหรือ
เขาไม่ได้บอกมึงหรือเปล่า
เราไม่ควรบอกมันก่อนหรือเปล่า
วันนี้ออกกองมีชื่อไอ้โบ๊ทอยู่นี่มีชื่อมึงหรือเปล่า
ใช่ แต่น่าจะมีนะ
ไป โบ๊ท ไก่พี่ตาย
ไม่ได้ครับ
โก้พี่ไอมาพี่ตองมาเติมน้ำ
ได้ดิ
ไปไหน พี่ไอไปไหนพี่ไอ
เฮ้ยพี่ชายได้ดูไอ้นี่ป่ะไอ้นั่น
ไปไหน
มันมีโฟเอ็นจี้ใช่ป่ะมันมีนั่น
เออร้านยายขายทุกอย่าง
โอ้รักว่ะพี่แป้งครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ความรักจากใคร
ไอ้โบ๊ทไหม
เอาแก้วให้น้องหน่อยไอ้โบ๊ทอ่ะเอาแก้วน้ำให้น้องเติมพี่หน่อย โอ้ยออกดิ
พี่นายมาเติมน้ำเหรอพี่ ต้องไปข้างนอกไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปที่ไรใคร
พี่ต้องสั่งข้าวเปล่า
ไม่เอาครับเนี่ย
กินข้าวยังเพื่อนกินข้าวยัง กินข้าวยัง
นี่เรียกว่า
สั่งข้าวไหมพี่ตาสั่งข้าวเปล่าพี่
ขึ้นไหมเนี่ย
เฮ้ยรอยโบ๊ทก่อนจะไปเอาไว้เสร็จแล้ว
ไม่จริงๆมันไม่น่าทันนะ
เคยดูป่ะเพราะว่าเคยดูโฟเอ็นจี้ป่ะ
สั่งข้าว
แล้วมึงดูเป็นโบ๊ทได้ไงวะที่มันมาหลังเป็นโบ๊ทนะ
โวนจี้อยู่เบนกับโบ๊ท
เบนโบ๊ทไม่เคยไปโรงเรียนพี่เหรอเบนโบ๊ทอ่ะ
จริงเหรอไม่เคยลงเลย
มาร์ค
มันจะใส่ชุดใหญ่ๆมา มันมีเบนโบ๊ทสองตัวใช่ไหมแล้วก็มีอีกตัวนึงที่เป็นแบบว่า
ต้องใส่ชุดด้วยเหรอมียูนิฟอร์ม
มาสคอตแดงน้ำเงินปะ
มาสคอตแดงน้ำเงิน
ใครวะว่าเคยมาโรงเรียนผมวะ
แต่มันมาตอนเด็กมากนะสำหรับกูมันเด็กมากประมาณอนุบาลเลยอะไม่ธรรมดานะไอ้โบ๊ทมันเคยดูนะเบนโบ๊ทอ่ะ
มันได้ไงวะ
ผมเคยดูแบบการ์ตูนพี่
จริงเหรอไอ้โบ๊ทเคยดูอ่ะ
ผมเคยดูพี่ตั้ม
อ๋อเคยดูเป็นโบ๊ทจำหน้าได้จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แต่จำได้ตัวเป็นตัวอะไร
เพราะผมชอบมากมันแดงมันแดง
เคยดูอ่ะ
ใช่ไหมนึกออกแล้วเหรอ นี่ไงนึกอ แล้วเป็นโบ๊ท
นี่ไงเบนโบ๊ท
เนี่ยมากับเพื่อนมันนี่ไง
มันเคยมาเรียนกูเหมือนกันเนี่ยมันมาไงเนี่ยมันลงในประถม
เบนโบ๊ท
ใช่
สวยสวยมาก
เวอร์ชัน3
บอกแล้วต้องเคยดูเป็นโบ๊ทอ่ะ
เคย
เข้าใจว่าของพี่อ่ะมันหลายคือของมึงกูไม่รู้กี่ปีแต่ของพี่อ่ะย้อนไปมันหลัก20 กว่าปีเพราะว่าพี่อ่ะประถมว่ามันทันหนังงงมาก
ผมก็ไม่รู้ผมก็ทันพี่ตองผมก็ทันนะ
ไอ้โบททันว่ะ
ใช่โบ๊ทไม่
ไอ้โบ๊ทแม่งเก่งว่ะ
เจ๋งว่ะ
พี่ป.2น้องเพิ่งเกิดอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มัน
แล้วพี่แก่
เลยอะไรนะ
เมนูนี้มีบุญ
ดีไอ้โบ๊ทแม่งรู้จักเป็นโบ๊ทก็ว่าแล้วสมแล้วที่ชื่อโบ๊ท
ไม่วันเนี้ยวันนี้พี่ไอเขาบอกพี่ไอเขาเล่นวาโลไม่ได้นี่ไงไอโบเล่นวาโลนะ มันแต่มันไม่เหมือนบางคนที่รับปากเราแต่ไม่ยอมเล่นเข้าใจปะ
เล่นตัวอะไร
ใครวะนะที่มันเป็นธนูผม
อ๋อโซว่า น้องหัดเล่น
ผมไม่ได้พี่ตาผมไหน
มาเพื่อความเล้าใจ
คนนี้แหละที่พี่ตาเลือกมาเข้ากับเราที่สุดละแม่
ใช่ ไม่ก็เลือกมาตอนแรกนึกว่ารุ่นพี่ตอง
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ นึกว่ารุ่นพี่ตอง น้องผมอีก
เนี่ยพี่ตาลพี่ไอเขาไปไอ้บิ๊กมอเทนมาใช่ปะแกมาขายไปวันเดียวแกซื้อขนมกลับมาเพียบเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ซื้อกลับมาฝาก
อยู่ไหน
ผมไปหมดทุกคนเลยทุกคนไม่ได้
อยู่ไหน
นี่
หายไปแค่หายไปกี่วันวันเดียว
กรอบสาม
เกิน
เดี๋ยวนะพี่หายไปวันเดียวพี่ซื้อมาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมี3กอง
เอามา
ไอ้
ไอ้นี่บอสอะไรพี่ให้
เฮ้ย
ในขอดูหน่อย
ตั้งวงตั้งวง ตั้งวง
กินด้วย กินด้วย
รวมรส
มันแก่ไม่ได้เลย
รสชาตินะ
ไหนไม่ต้องผมแกะให้มาพี่
ตามดูพี่ก่อนไปแกะพี่โอเค
มาเฮ้ยผมชอบอันนี้แล้วกัน
เฮ้ยมันม่วงอร่อยอ่ะ
จ้องกันเลยแก่กันเลยไปเลย
ไหนขอชิมด้วยสิอยู่บ้านไม่ได้กินเลย
5 บาท3 กล่อง 100
แต่ได้ดีนะ3 กล่องไม่พอมีโมจิไม่พอมีขนมปังให้ด้วยวันเดียวหายไปพี่ อร่อยมาก
ขอชิมด้วย
เป็นน้ำตาลอ่ะ
แล้วเมื่อวานเราก็ได้ขนมปังบ้านโบ๊ทให้ยังไม่หมดเลย
โบ๊ทเพิ่งมาอยู่โบ๊ทยังซื้อขนมปังเราอ่ะ
แม่เขาทำให้เรากินน่ะน่ารักปะ
ผมก็เคยนะ
ผมอร่อยลงตัว
จานกินด้วยสิ
ขนมปังอร่อยเลย
ไอ้ไก่ย่างอะไร พี่ตองเฮ้ยไปตายเว้ย
เฮ้ยมัน6 ชิ้นห้องเราพอดี
6 ชิ้น
ไป
ได้ขอ
โบ๊ทด้วยโบ๊ทด้วยโบ๊ทด้วย
กินเลย
โบ๊ทหนึ่งคนละคนละ
เนี่ยเหลือชิ้นเดียวเนี่ยเหลือ
เนี่ยพี่ไอหนึ่งเออพอดีเลย
ชิ้นนึงขอดิ
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่
เนี่ยผมทิ้งให้จานผมทิ้งให้ไม่เป็นไรมันเยอะโต๊ะไง
ก็ไม่มีอะไรทำน้องก็ไปนั่งก่อนน้องลูกพี่จะกินขนม
มันวอล
ผมคิดถึงลูกพี่ไง
มันวอลแวร์อะไรวะ
พี่นานเนี่ย
พี่ก็คิดถึงแต่คือพี่รำคาญ ไปนั่งก่อนไป
เดี๋ยวผมไปทิ้งให้ผม
คือตอนไม่เป็นไรพี่จัดการเองได้ตัวพี่ไม่ต้องยุ่งไปตัวเองไม่มีอะไรทำก็ไปนั่งเฉย
ขนมผมก็ไม่ได้กิน
บอกให้ไปเอาโต๊ะเก้าอี้มานั่ง
นั่งไหน
นั่งโต๊ะไหนก่อนก็ได้เนี่ยไม่ใช่มาเดิ วุ่นวายอย่างนี้ก๊อฟ
เนี่ยผมนั่งตรงนี้ก็ได้
ก็นั่ง
เออก็แล้วแต่ก็นั่งไป
เออมึงอย่าทำให้พี่นางเขาอารมณ์เสียเอง
เออ
ผมไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวเอง
เออรู้
รู้ว่าคิดถึงรู้ เราไปหาตั้งแคมป์กันแค่นี้ไหมพี่
เฮ้ยแต่น่าไปนะไปเที่ยว
น่าไปนะ
พี่ตามีอะไรผมทำไหม
ไปว่าไปเที่ยวดีกว่า
ไม่มีว่ะ
มีเหรอ
ใช่เพราะปกติข้างล่างเขาจะทำอะไรอ่ะข้างบนปกติก็ไม่มีงานอยู่แล้วนะก๊อฟ
ใช่
ผมไปนั่งข้างล่างก็ได้พี่ตา
แล้วนุ่มทำอะไร
เออถ้าไม่มีอะไรก็ลงไปนั่งข้างล่างก็ได้ไป
อร่อยทุกหยดรสดีเสมอ
ใหม่
และสด
นี่แม่วันนี้มีออกกองไหมครับ
ไม่มีไม่ทำอะไรทั้งนั้นตอนนี้พี่กำลังโมโหมากเลยเขาเป็นผู้ไม่บอกพี่
โอ้โหเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องงานค่ะ
ข้างบนเขาไล่ผมลงมา
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเธอไปไหนก็ไปไปก็ไป
เอาผมมาถามว่าเราพนักงานใหม่นะคือเขามา
ก็ตัดต่อไง
มาแทนอ๋อเขาเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม
ใช่เธอไม่รู้หรอกเขาจะลาออกกันหมดแล้วนั่นบนเธอรู้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้หรอ
เออลาออกหมดเลยเหรอ
ไอจะลาออกนี่เรื่องจริงพี่เลยต้องหาตัดต่อมาแทนไง
อันนั้นคือเขามาแทนพี่ไอ
มึงจะสมัครไหมล่ะตัดต่อ
อาจจะยัง
เอามาทำอะไรคนอื่นทำงานต่อ
แล้วนี่ไงออกกองไงวันนี้มีออกกอง
วันนี้ไม่มีออกกองวันนี้จะไปงานเสือบีบีไม่ว่าไม่มีกองจ้าน้อง
แล้วข้างบนเขาเป็นอะไรกันนะพี่
เป็นอะไรคืออะไร
ปกตินะเมื่อกี้หนูก็ทักอยู่ก่อนเข้างาน
เออเป็นอะไรคืออะไรเขาอยู่อย่างนี้มาตั้ง2-3 เดือนแล้วเธอแหละเธอเพิ่งมาหรือเปล่าเธอปรับตัวไม่ทันหรือเปล่าเธออยู่เงียบๆในห้องพักผู้ป่วยอ่ะเธอ
ไม่ชิน
ลองคุยกับพี่ดู
พี่ลิงครับข้างบนเขาเป็นอะไรกันครับพี่
ปกตินะไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นอะไรบ้าง
คุยกับเราปกตินะ
ผมเข้าไปเขาไม่คุยกับผม
จริงเหรอไม่คุยเลยเหรอ
ไม่เขาคุยแหละพี่แต่แบบว่าเหมือนกับเขาถามอะไรไปเขาไม่ค่อยจะตอบ
อ๋ออาจจะยุ่งป่ะวันนี้วันลงคลิปนี่ เขาชอบบอกว่าวันลงคลิปอย่าเพิ่งยุ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องถามแบบกินข้าวไหมปกติเขาจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ เขาไม่ค่อยถามเลยเดี๋ยวแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ตอนที่เราหายไป2 เดือน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้
แล้วเขาก็ไล่ผมลงมาเขาบอกว่าไปไหนก็ไปเถอะรำคาญเขาบอก
จริงเหรอ พูดขนาดนี้เลยเหรอ
จริงครับ
นี่ไม่น่าใช่ละ
อุ้ย
อันนี้พี่ก๊อฟแต่งเองหนูเชื่อ
จริงพูดเรื่องจริงไม่ผมพูดจริงหรือว่า
ไม่ก๊อฟ
เดี๋ยวผม
มาแล้วมาใส่ร้ายตรงไอ้ตาเลยทรงไอ้ทรายอย่างนี้มันก็เกินไปก๊อฟ
น่าเดี๋ยวผมเรียกเขามา คุยไหม
อะไรก็ทำ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
จริงเหรอพี่นายพูดอย่างนั้นเหรอแกไม่เคยคุยนะ
ไม่น่านะ
พี่ตาครับ พี่ตาชายไก่พี่ไอพี่ตอง ข้างล่างเรียกครับ ข้างล่างเรียก
พี่แป้งเหรอ
ใช่พี่แป้งเรียก
เออมีประชุมหรือเปล่า
โบ๊ทไปด้วยป่ะ
จริงจริงเรียกจริง เขาไม่เชื่อเขาไม่คุย
อะไรมีอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรกัน
ว่าจ้ะ
ว่าพลือว่าพลือ
พี่ก๊อฟบอกว่า
ปลื้
เอาแล้วอะไรล่ะ
เอาอะไรไม่เขาบอกให้ผมลงมา
อะไรล่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
เอาก็เขาบอกผมเรียก ไม่ก็ผมบอกว่าเดี๋ยวผมเรียกเขาลงมาหา
ที่เราไม่ได้พูดนะเราพูดหรอ
เรื่องตอนไหนนะ
ไม่
ฉันไม่ได้บอกว่าเรียกเธอลงมา
บอกว่าจะเรียก
ทำงานอยู่
เอาเขาเรียกพี่ตา
คู่ไม่ใช่
เขาเรียก
ไม่ใช่
ไม่ไอ้ก๊อฟพูดว่าเดี๋ยวมันไปเรียกตามมาให้ฉันก็งงเรียกทำไม
ไม่ผมมาบอกเขาไงว่าผมคุยด้วยแล้วพี่ไม่คุยด้วย
แล้วอะไรเรา
คุยก็คุย
ก็คุยแต่หมายถึงว่าแบบพี่บอกผมรำคาญอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมทำอะไร
แล้วรำคาญจริงไหม
พี่พูดเหรอ
จุ๊กจักจุ๊กจักนู่นนี่นั่น
ไม่ปกติผมก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ไม่
ไม่ปกติแบบนี้เนาะเมื่อกี้เหมือนตื่นคนอะไม่เจอคนนานหรือยังไงเนาะคือมันจอแจ๊เกินรำคาญไอ้พี่พอดีนะครับแกไอ้ครับขยะไม่ครับนู่นนี่นั่นพี่รำคาญ
เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เขาก็ไม่ได้พูดแบบรำคาญแบบนู้นใช่ไหม
รำคาญ
ไม่เขาพูดรำคาญอย่างนี้เลยอย่างนี้แหละ
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไร
อะไรเนี่ย
ไม่แล้วมันก็
เกี่ยวอะไรพี่พูด
ไม่แต่ว่า
เขารำคาญจริง
ผมว่ามันตื่นคนมันไม่เจอคน
ใช่พี่ก็บอกว่าแกอยู่ในห้องพักมา2 เดือนแล้วแกก็เลยแบบงงหรือเปล่าเขาเจออะไรเขาจะเปลี่ยน
มันเจอแต่ผ้าพันแผลกับหมา รับไป
ไป
ไปทำงาน
ไปไม่มีอะไรใช่ไหม
อยู่คุยกับน้องพี่หน่อย
ประสานงานไม่ว่างคุยงานก่อน
นะเอ้ยใครว่างมาวะ
ไม่มีเขามีงานคือปกติไอ้ก๊อฟอ่ะมันก็เป็นคนที่ว่างที่สุดในตูนี่อยู่แล้วมันก็รู้อยู่แก่ใจมันไม่ได้ออกกองมันจะไปไหน
เนี่ยผมอยู่พวกพี่ไง
ไม่ไปเล่นเพย์ห้าไหม
ไม่วันนี้มันเพย์ห้ามันเล่นไหม
เล่นไม่
วันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เราไปงานวันเกิดบีบี
ไปล้างข้างหลังไปทำอะไร
ไม่มีแม่บ้านแล้ว
ไม่งั้นถามพี่ทิมเลยไหมว่ากลับบ้านได้เลยไหม
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านเลยไหมล่ะ
คือไม่ได้ทำ
ไปนั่งบนได้เลยไหมครับ
ได้หรือว่าจะกลับบ้านก็ได้
เดี๋ยวกลับบ้านเลย
โจ๊ก
จะดูว่ากลับทันหรือเปล่า
กลับทันอะไร
อะไรมันก็ทันอยู่ตลอด
ปกติก็เล่นอย่างนี้ไง
ไม่อยากออกไปเดินเล่นตรงไหน
ลุงก็ไปไหนก็ไป
ส่วนกลาง
ไปพี่เนี่ย
พี่ก็ต้องทำงานเนาะ
ไปยกเดียวเล่นไป
ไปได้แข็งแรงขึ้น
มานั่งกินขนมรอนะ
ไปนั่งไป
นั่งดูทีวีดิมา
ประเด็นคือแบบ feel แบบไปทำอะไรก็ทำพวกคุณทำงานก่อน
นอกเนี่ยผมปกติผมชวนพี่ไปไหนพี่ก็ไป
เอาพี่ทำงานวันนี้ก็เห็นอยู่
ก็เห็นอยู่วันนี้คลิปมันลง
ใช่พี่ลงคลิปวันนี้
ปกติพี่ตองรีบทำงานพี่ตองก็ออกไปกับผมไง
ไม่วันนี้งานยังไม่เสร็จไงก็ทำงานมันต้องส่งให้ตาลทำงานเป็นระบบมันก็รู้ไม่ใช่หรอ
อมรวมนมอ่ะที่เขา
มึงกินแบบว่างๆก็หาอะไรทำก็พี่ทำงานกัน
ทำงานไป
งาน
ไหนแล้ว
ไปบอสไป
ไปบอสไปน้องรอพี่
งานลูกค้าถึงไหนแล้วไก
ใกล้แล้วพี่วันนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่ได้โบนช่วยไอ้โบนช่วยได้เยอะอยู่
เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากโบ๊ท
ยอด
แต่ไอ้โบ๊ทมันเก่งจริงนะพี่เห็นแบบว่ามีแต่คนชมอ่ะ
ใช่ TikTok คือเร็วมาก
ไม่แล้วมันน่ะนอกจากมันตัดงานรู้ป่ะไปช่วยออกกองช่วยยกของ
ใช่
เอาเหรอ
ไปสองอันเลย
เอาเหรอเขาช่วยเบสได้เยอะเลยเหรอ
ทั้งตัดต่อแล้วไปช่วยพ็อปอ่ะ
เราช่วยดูโลได้ด้วย
ช่วยดูได้แบบเดินไปไม่กลัวไม่เอ้ยไม่อะไรเลย
จริง
จริง
คุณแม่เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะพี่ มา แล้วของที่รถก่อน
เออไปเลย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเราอ่ะ
สบายดีครับ
ไม่ถึงแบมแบบเลิกกันยัง
ยังครับ
โอเค
มือแค่หาย พี่ตาล
ครับ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาตรวจงานนะพี่ตาล
อ๋อครับผม
อะไรพี่
ไหนขอดูหน่อย
Hunter
ค่ะ
ใครอ่ะ
พี่ไอ
ไอเอามาให้
ไอหายไปวันเดียวพร้อมขนมอ่ะ
บอกแล้ว
ไม่อยู่สตูวันเดียวได้ของกินเต็มเลยอ่ะ ดูถ้าไม่อยู่สัก2 เดือนจะขนาดไหน
นี่ไงของขวัญจากปีใหม่ปีนี้
เฮ้ยทำไมพี่เอกคนนี้หล่อจังเลยครับ
ไปงานมันเกิดบีบี
อ๋อ ผมสไปซ์ปะเนี่ย
ไปที่
โอ้โหหล่อจัด
มาติน
แนวงานมือหน่อย
ตอนนี้ยอดวิวช่องเราเหลือประมาณ200,000เราจะลงคลิป7วันต่อไปนี้
ไม่เป็นไรแต่โบ๊ททำได้
โบ๊ททำได้โบ๊ททำได้
เฮ้ยเมื่อกี้มันทับปาก หลอกสู้หลอกสู้ หลอกสู้
แล้วเดี๋ยวต้องรับเข้าอีกคนใช่ไหมตัดต่อ
ไม่ต้องหาทีมนี้ด้วย
สุดดีมาก ไม่ต้องแก้เลยนะลูกค้าเออใช่
บอกแล้วแม่งเก่งจริงไอ้ตัวเนี้ย
จริง
เป็นพนักงานประจำไหม
แก้
เฮ้ยไม่ต้องเขินเฮ้ยเป็น
เอาไหนมีไงมันไหน
ไม้กระปุกโดยเฉยลงวันนี้ของผมเสร็จแล้วเคลียร์ไม่มีปัญหา
เอ้ย
เฮ้ยสุดยอด
แม่ใช่อ่ะ
นี่ของผมเหลือ อีกครึ่งชั่วโมงพี่คลิปนี้1 ชั่วโมง 10 นาที พี่แป้งดูคร่าวๆไหมล่ะ
ไหน
ไปดูช็อตไฮไลท์เลย
ไปนั่งกินแล้วพี่ขอนั่งได้ไหมพี่ขอนั่งได้ไหมพี่ปวดหลังคือเมื่อมึงไม่ทำอะไรมึงก็ไปกูจะดูงานไม่เอาแม่พี่ขอนั่งพี่ปวดหลัง
จอแก่แล้ว
เฮ้ย โอ้สุดยอดเลยว่ะน้องพี่บอกแล้วเราไปด้วยกันไหมคะ
บอกแล้วว่ามันหา ว่ามันทำงานดีมันตัดดี
เนี่ยไอ้สองตัวหลังไอ้สองตัวหลัง
ผมก็หา
แล้วไอ้ตอนแกปั่นกับเด็กขึ้นสองแถวอ่ะ
เช็คเรตติ้ง
เช็คเรตติ้งคืออยู่ผมมาเช็คเรตติ้งเลย
นี่แล้ว ล้าง
ล้างรถเหรอคะพี่ไม่ใช่ที่ล้าง
ทีมคู่รักซี
เฮ้ยเราเป็นทีมเดียวที่มีชื่อทีมเนาะโอ้โหจะแสวง
อันนี้กำลังต้องถามต้องเป็นช่วงที่พี่ถาม
เอาละดารา
เสียงนะเขาอาบน้ำเหรอ
ใคร
ใคร
เข้าน้ำกดชักโครก
น้ำจริงเป็นน้ำไหล
ก๊อฟอะไรก๊อฟไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันนั่ง
อย่าบอกนะอย่าบอกนะไอ้ก๊อฟ
ก๊อฟ
ไปทำอะไรอ่ะ
ก๊อฟ เฮ้ยก๊อฟพี่เจก๊อฟพี่เจก๊อฟพี่เจ
ผม
ก๊อฟเป็นอะไรก๊อฟอะไร
ผม
จะให้ร้องหน่อยจะให้ร้องหน่อย
อากาศมันร้อน ก็ไปอาบน้ำไง
ไอ้ก๊อฟมาดีๆร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ร้องไห้เลย
ไม่น้อยใจเอาฝักบัวล่าด้วยแหละ
โอ้
ยถ้าผมไม่ถอดเสื้อ
กำลังจะถอด
น้อยใจเหรอ ไอ้ก๊อฟน้อยใจ ไอ้ก๊อฟน้อยใจ
น้อยใจเหรอ
อะไรนี่แผลหน่อยด้วยหน่อยลงไปไงลงไปไง
ไม่มีแผล
ขอดูแผลหน่อยขอดู
ไม่ให้
ไหนไหนเอากินให้กินแล้วให้กินแล้วให้กินแล้ว
ไปไหน
ยังไม่เลิกงาน
ก็เขาบอกให้กลับบ้านได้
เป็นการต้อนรับก๊อฟกลับมาทุกคน
ไอ้นี่มันเด็กฝึกงาน
ไม่ได้มาแทนมึง ที่ของมึงเหมือนเดิม
ผมก็รู้อยู่แล้ว
ตามันแดงมันร้องไห้
ตาแดงไม่ได้นอน
ไม่มึงนอนเยอะเลยล่ะ2 เดือน เยอะเลยเนาะ
ตื่นมาแบบ เมื่อไหร่ทำงานวะ
ทำงานรักบริษัทมาก
บริษัทมากรักเพื่อนมากเพื่อนโทรหาทุกวันเลย
ไม่
ที่ทำงาน
ความจริงมันหายแต่อาทิตย์แรกแล้วแต่มันตื่นขึ้นมาโอ้กูขี้เกียจ มันเป็นอย่างนี้ความจริงมันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่
ใครไปไหนมาหน้าบ้านชั่วโมงนึงเมื่อกี้
เออไปไหนไปไหนมาวะ
ไปคุยโทรศัพท์มา
กับใครกับใคร
ที่ทำงานใหม่
กับบริษัทใหม่
ใจ
ว่า
เนี่ยมาทำงานวันแรกเขาไม่คุยด้วยเลย
ใจจริง
โอเอโอเอ
ต้อนรับกลับมาไง
ต้นคิดเรื่องนี้อ่ะให้ชี้เลย
1 2 3
ไม่ ออกไปแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟังกูกูไม่ได้ทำเข้าใจไหมกูทำแต่งานไม่ เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่มึงบอกมึงตอบรำคาญนี่รำคาญ
เริ่มรำคาญแล้ว
อุ้ยไม่ใช่เอาฝักบัวดิ ไม่ใช่มานี่ก่อน
ไม่แล้วคืออะไรรู้ไหมเมื่อวานฉันก็คือบอกเฮ้ยพรุ่งนี้ก๊อฟจะมาทำงานแล้ววันแรกเดี๋ยวจะแกล้งก๊อฟอีกเรื่องนี้ไอ้พวกนี้ยิ้มดีใจกันมาก
เชื่อหรือเปล่าเชื่อป่ะเชื่อหรือเปล่า รู้ไหมคนที่คิดถึงกอล์ฟที่สุดคือ
นี่คนนี้นะ
ในขณะที่คน ไม่จริงๆพี่ทิมคิดรุ่นไม่ใช่พี่ทิม
จัดการเลย
ไม่ใช่
เข้าใจได้พี่ทีมเข้าใจได้
เอาไปพี่ตาลคิดเป็นยังไง
เข้าใจไม่ได้เลย
พี่ทิมคิด
เข้าใจได้
เข้าใจได้หยุดไป2 เดือนเต็ม
จริงจัง
คือปกติไม่มีนะ
เขา
กราบขอบพระคุณมากครับ บริษัทนี้ดีมากๆคือผมจะอยู่ตลอดไป คือเรามีเพื่อนร่วมงานดีอันนี้ เพื่อนร่วมงานดีที่ทำงานดีอะไรแบบ support ด้วยนะคือแบบ
ไอ้ตรงเนี้ยกูตัดออกหมดเลยนะ
ลงเนี่ย
อยู่ตลอดไป
คือแบบว่าปกติแบบที่ทำงานอื่นผมไม่รู้นะเป็นไงแต่ที่ทำงานที่แบบผม
เอามาจริงจังเฉย
จริงจัง มีเพื่อนร่วมงานดีเพราะแบบอย่างทรายอย่างเงี้ยโทรมาแบบถามอาการทุกอาทิตย์เนี่ยว่าแบบเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างแบบเราหยุดไปเราไม่ได้ทำงานเนาะแล้วแบบว่าคือที่ทำงานเขาแบบยังแบบ
support
support ให้เงินเดือนเราแบบ
ปกติ
เลย
นู่นนี่นั่นเพราะว่าเราก็แบบมีนู่นนี่นั่น
มีภาระที่ต้องใช้
เราหยุดงานไปเราแบบล้มอ่ะคือถ้าบอกว่าที่อื่นเราก็ไม่รู้เป็นไงแต่ที่นี่คือแบบดีแบบผม
ติดปีกแล้วนะ
มึงไปกอดพี่เอกพานุ
ไม่ฟังกูนะเขารู้หรือเปล่ามึงป่วย
ไปเยี่ยมไง
ไปเยี่ยมแล้ว
พี่ทีมเป็นคนบอกเองว่าให้เงินเดือนน้องเต็มไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าน้อง
รำคาญไหมรำคาญไหม
รำคาญมาก
ขาดอยู่ได้เลยกันเนี่ย อัปเดตกับคนดูกันว่าต่อไปนี้ก๊อฟกลับมาแล้ว ตลอดไป
ตลอดไปเสาร์ที่ทำงานได้ตลอด
พี่ทีมทำเป็นชมโบ๊ทเฮ้ยโบ๊ทมันเก่งเนาะเนี่ยฉันบอกว่าเฮ้ยโบ๊ทไปช่วยพวกหนูออกกองด้วยเบ้จริงพี่เก่งมากมันเดินไปไหนมันไม่กลัวมันไม่อื้อเลยไม่อื้อเลย เนี่ยมันไม่กลัวมันไม่อื้อ
ต่อไปนี้ไม่มีเอ้ยไม่มี
กลัวแล้ว
ไม่มีกลัวเพราะว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว
<laughs>
พี่เอกทำอะไรอยู่ครับพี่
มาแล้วแกล้งเมินก๊อฟแน่เลยดูทรง
ไม่ใช่ครับ
เขาให้มาจูบพี่ป่ะมา
ไม่ใช่ผมมาขอบคุณพี่ไงแบบว่าแบบผมหยุดยาวไปแล้วแบบพี่แบบ support ผมอะไรอย่างงี้ขอบคุณมาก
ยินดีครับน้องก๊อฟ
ขอกอดที่ไหนได้ไหมครับพี่เสื้อผมเปียกนะครับ
อย่าเลยเสื้อพี่ โอเคได้
จุ๊บสิเราไม่ต้องกอด
กอดข้างเดียวเนี่ย กูตายห่าแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ตาก่อน
ไปบอกพี่ตาบอกพี่ตาช่วยบอก
โอเคทุกคนน้องก๊อฟก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ให้กำลังใจน้องก๊อฟก็คือน้องก๊อฟก็คือหายแล้ว แต่ว่าอาจจะแบบยังไม่ได้100%ขนาดแบบทำได้ทุกอย่างขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าก็จะกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้าเห็นตาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็รอดูน้องก๊อฟใน Timmy Time แล้วก็ Epic Time ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย Timmy Time